จงเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธนะคะท่านผู้ชม วันนี้วันลอยกระทงนะคะ ใครไปลอยกระทงที่ไหนบ้างนะคะ เมนใต้คลิปได้นะคะเนาะวันนี้ก็คงจะหลายพื้นที่นะคะ ไปลอยกระทงกันจัดงานวันลอยกระทงกันนะคะเนาะและก็ น้ำท่วมนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้ฝนตกบ่อยน้ำท่วมนะคะ มีหลายพื้นที่น้ำท่วมนะคะ แล้วก็แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกหน่วยงานเลยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินมีตำลาวนะคะแซบนัวนะคะ มาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราจะไปริมโขงกันนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้แอดมินก็มี3ตัวเน้น2ตัวเน้นแล้วก็4ตัววินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่หลุดแน่นอนถ้าอยู่ใน5ตัวที่แอดให้ไปนะคะแอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็3ตัวรอง2ตัวรองนะคะ แล้วก็แอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม ไม่หลุดแน่นอนถ้าอยู่ใน5ตัวที่แอดให้ไปนะคะ วันนี้อาจจะแตก4ตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้FC ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภในวันนี้วันลอยกระทงนะคะ วันนี้เป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน12นะคะท่านผู้ชม เป็นวันลอยกระทงนะคะเนาะขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นวันลอยกระทงทุกปีของบ้านเรานะคะเนาะของไทยเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของ FC ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ52314นะคะ อยู่ใน5ตัวนี้แอดให้ไปไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ3ตัวเน้น2ตัวเน้นตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชม52314นะคะ แอดวินให้เรียบร้อยแอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ4ตัวก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ส่วน4ตัวนะคะก็สามารถสลับที่กันได้วินได้อีกนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในชุดที่แอดจัดให้เป็น4ตัวนั้นนะคะ ตัวรองนะคะ3ตัวรอง2ตัวรองแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ลองพิจารณาดูนะคะ สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยน้ำท่วมนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเนาะเพราะว่าบางพื้นที่นะคะ ตอนนี้น้ำท่วมไม่สามารถที่จะ ใช้เส้นทางนั้นได้นะคะ ก็ขอให้โชคดีในวันลอยกระทงนะคะแอดขออวยพรให้ FC ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่าสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้โชคลาภเข้ามาตลอดปีทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องส่องหวย Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ